เกินไป เกินไปหน้า เกินไป
เฮ้ยเขาเขาเรียนตอนไหนวะ แค่ทำพิมพ์ยาว
เออ ไม่เดียวไม่เดียว
เฮ้ยเขาเขาเรียนไหนวะ เขาเรียนมาก่อน
ก็ สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับ
ก็ stream สดอยู่นะครับ วันนี้เราจะสอนนักเรียน stream สดเมื่อกี้นี้ครูทำการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า โอ บี เอส นะครับ แล้วก็ปรับแต่งหน้าจอนะครับ โดยใส่พวกพวกนี้เข้าไปเนาะแล้วทีนี้ แล้วทีนี้เราทำไปทำไม เออ เราสามารถ stream นะครับ stream วิดีโอหรืออะไรก็ได้นะครับ ผมลงไปในนี้นะครับ หรือเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับ เห็นไหมนี่ ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะครูดู YouTube ในนี้อยู่นะครับ มันก็จะเห็นหน้าจอครู มันก็เลยกลายเป็นหน้าจอที่ซ้อนหน้าจอ ซ้อนหน้าจอแล้วก็ซ้อนหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ เออนะฮะ อ่ะมาดูกันว่าโปรแกรม stream เนี้ยชื่อว่าโปรแกรมอะไรนะครับ โปรแกรม stream ตัวนี้ คือ โอ บี เอส นักเรียนสามารถ search นะครับ แล้วเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะ โอ บี เอส ย่อมาจากคำว่า Open Broadcast นะครับ S ก็ Software เนาะ Open Broadcast Software เมื่อนักเรียนเข้าไปติดตั้งโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะได้หน้าจอแบบนี้ขึ้นมาสำหรับโปรแกรม โอ บี เอส เนี่ย นักเรียนเวลาใช้นะครับ นักเรียนจะต้องสร้าง scene ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเวลามันติดตั้งเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาให้อยู่แล้วหนึ่ง scene นะครับ scene นี้ก็เปรียบเสมือนฉากนะครับ เช่นเราฉากเราเราอยากแบบ stream อยู่แล้วก็เปลี่ยนฉากไปเรื่อยเราสามารถคลิกได้เลยนะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนฉากไปใน scene เอยฉากที่เราตกแต่งไว้เนาะ อันแรกนี้ครูก็ใส่รูปปกใส่เว็บแคมนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความลงไปเนาะ โดย element ต่างๆนะครับ ก็คือไอ้พวกนี้ โอครูใช้ไม้แยกที่หล่นเมื่อกี้นี้นะฮะ ซื้อมาแค่ห้าหกพันนะฮะ หล่นไปเรียบร้อย บุบเลยนะฮะ ต่อไป อ่า กันแบบนี้เปิดลูกตาไว้แล้วก็อยากจะเรียงยังไงก็เรียงนะครับอยากได้ถ้าอยากให้วิดีโออยู่ด้านหลังก็แค่กดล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 ดมาด้านหลังเนี่ยอยากให้ขึ้นก็อย่างนี้นะครับแล้วเราจะแอดแต่ละส่วนอย่างไรอ่ะมาดูเดี๋ยวครูจะทำการลบสร้างซีนใหม่สร้างซีนใหม่อ่ะครูลบ ครูลบลบดีกว่าลบอ่ะ ลบ